ห้องน้ำข้างล่างก็สะดวก
ข้างล่างก็มีเลย
มีค่ะห้องน้ำข้างล่าง
นะครับลุงกำลังจัดที่พักให้นะครับ ตอนแรกว่าจะให้แยกกันพักนะครับแต่ว่าเพื่อความสะดวกก็เลยให้อยู่ด้วยกันนี้นะครับพระเดชพระคุณหลวงตาว่านะครับ
บอพี่วางโยมอยู่นี่
อยู่นี่โดนแล้วบ่โยมแม่
สิบเจ็ดปีตั้งแต่พศสี่เจ็ดค่ะ
โยมมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ
แต่ก่อนอยู่อ่าสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ด
สุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดนะครับที่อยู่นะครับ
ซอย เอ่อเมื่อก่อนเป็นซอยมาลี โรงเรียนอนุบาล แต่ที่นี่เขาเปลี่ยนเป็นโรงไอซอยอะไรนะ ไม่ ปรีดีพนมยงค์ อยู่ซอยปรีดีพนมยงค์ยี่ยี่หก
บ้านมิตรของสาวไปพักที่พนมยงค์
โอ้ใกล้ๆค่ะตรงกันข้ามนะคะ ของอยู่แม่อยู่ ของเขาอยู่ฝั่งคนละฝั่ง
อยู่ มันเพิ่นมาส่งอารมณ์หลวงตาก็บอกมันฟัง พอชี้แจงให้ฟังแล้วมันไปปฏิบัติมัน พออีกสี่มือหามือมาส่งอารมณ์ชีวิตไม่มีคำว่าทางตัน มันมีที่ไปที่มาของมันอยู่เพิ่นว่า รถสวงออกสวงออก เราก็เลยบ่เป็นทุกข์เลยบัดนี้ ก็เลย ดูแลพระศาสนามันก็บริจาคล้านหนึ่งแล้วสร้างหอแก้ว จังซี่นะระหว่าง <coughs> ชีวิตแม่ตุ่มนี่อยู่ได้ย้อนหลวงตาพะนะ แล้วเราบอกจังซี่เลยมัน หลวงตาแล้วบ่แม่นบุญเจ้าของหลวงตาว่าจังซี่นะ
หลวงตาก็แม่นอยู่เด้อค่ะ
ก็เลย
ชีวิตอยู่ได้ก็มาเจอหลวงตาหลวงตาก็ซอยแน่
เออนั่นแหละ
ก็มันก็ถืออยู่เด้ นำเพิ่นเว้าอยู่
<coughs> จะว่าเพิ่นก็เลยบัดนี้จังได้ไปปฏิบัติธรรมทุกปีบัดนี้ปีละสิบมื้อสิบมื้อสิบมื้อ จังจิตใจจัง เย็นลงเย็นลงเย็นลง ที่เคยเป็นทุกข์ก็ไข้เติบเราอะ แล้วก็บ่ได้เป็นทุกข์น้ำเอียงหลายบัด จะว่าเราภาวนามาเรื่อยๆจังซี่นะ สนองเราไปภาวนา <coughs> ปีห้าหกหรือห้าเจ็ดนี่แหละ เราจึงนิมิตเห็นหอแก้วที่อัน คุณโยมบัณฑิตเพิ่นไปอันเรื่อยๆที่หลวงตารับแขกอยู่หั่น พอเห็นนิมิตแล้วแล้วเราบอกมาฟังหลวงตาเลยชี้แจงให้ฟังแล้วเพิ่นเลยบริจาคเป็นต้นก่อนจังซี่นะ อันอันนี้บอกความเป็นมาของแม่ตุ่ม เกือบตาย บ่บ่แม่นธรรมดาชีวิต จังซี่นะสันดอก
เอาเก้าอี้มายัง โอ้ยอันนี้โอ้
เออ
ไม่ใช่อันนี้ อันที่ว่าแม่เคยนั่งไอ้ที่ว่ามี ไอ้ที่เป็น อันนี้เอาลงไป
อันมาฮอดพี่แล้วบ่ยากดอกโยมแม่ เด้อ เย็นๆโลด
ค่ะค่ะ
<coughs> อืม อัน
เออ
<coughs>
ค่ะ นิมนต์ไปพักผ่อนก่อนเนาะ
เออ เอา
ค่ะ เดี๋ยวจะกี่โมงมีนาฬิกาเราก็ไม่มี ไม่ได้เออ
อันโยมแม่พร้อมยามใดก็มาโลดเด้อ
ค่ะค่ะ พร้อมตอนนี้แล้ว พระอาจารย์เมื่อยบ่ล่ะ
ฮะ
พระอาจารย์เมื่อยบ่
อยากให้โยมแม่พักจักหน่อยซะก่อน
ค่ะค่ะ
เด้อ จังค่อยคุยกันบ่ยากนะโยมแม่
ห้าหาโมงเนาะหาโมงเนาะค่ะเนาะ
อืม ธรรมะพุทธเจ้า
ไอ้นี่กี่โมงแล้วเนี่ย
ห้านาฬิกาสามสิบสี่นาที
<coughs>
เออสี่สามโมงกว่า เนาะห้าโมงสไปห้าโมงครึ่ง
เออเออประมาณนั้นแหละโยมแม่เด้อ
เนาะค่ะค่ะค่ะหนูหนูทุกมาใหม่บ่
ค่ะ กลับบ้านก่อน
กลับบ้านก่อน
ไปดูสามีก่อนนะคะ
เออชวนสามีมาก็ได้ เออชวนสามีมาก็ได้
คันคันว่าเพิ่นความทุกข์นี่ธรรมะพุทธเจ้าแสดงไว้ทุกแง่ทุกมุมโยมแม่
ค่ะค่ะ
ทุกเรื่องอะไรแก้ได้หมด
ค่ะค่ะ
เข้าถึงธรรมแล้วอันนี้เย็นสงบอย่างเดียว ไม่ได้เป็นทุกข์น้ำเอียง จังที่นะว่าเพิ่นธรรมะสูงสุดอีหลี เจ้าหลวงตาบอกประจำว่าถ้าพูดถึงเรื่องความสูงส่งไม่มีสิ่งใดจะสูงส่งยิ่งกว่าธรรม
ใช่
แต่พูดถึงความบริสุทธิ์ไม่มีสิ่งใดจะบริสุทธิ์ยิ่งกว่าธรรม จังที่นะ เด้อเอาพักสักก่อนจักหน่อย
เนาะเออ
โยมแม่เด้อ
มาเด้อ